สวัสดีครับท่านผู้ชม สำนักงานปราโมทย์ฆ้องนำโชคเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น สำหรับท่านที่สนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อชื่อและเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็มีโครงการดีๆมานำเสนอลองรับชมดูครับ โครงการนี้ใช้ชื่อว่าซื้อแล้วรวย เปลี่ยนเงินสามร้อยห้าสิบบาทให้เป็นเงินล้านทำได้อย่างไร เดี๋ยวฟังจบมีคำถามทักมาได้เลยนะครับ เรามาดูครับ ระบบการค้าขาย หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือสินค้าที่เราซื้อกินซื้อใช้ สินค้าอุปโภคบริโภคนะปี สองพันยี่สิบสองนะผมไปดูข้อมูล ประเทศไทยมีการซื้อกินซื้อใช้มากกว่าหนึ่งล้านล้านนะครับ เยอะไหมฮะลองไล่ดูนะครับหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านเยอะไหมเยอะนะครับเฉพาะประเทศไทยมีคนซื้อกินซื้อใช้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้าน เราคิดเล่นๆและง่ายๆลองคิดดูนะ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแสนล้านแต่มันเกินครับ เรามาดูนะระบบการตลาดทั่วไปเนี่ยเขาจะมีกำไรเท่าไหร่ นะระบบเดิมก็จะเป็น ระบบผู้ผลิตนะฮะพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งแล้วก็นายทุนนะฮะ ส่วนเราคือผู้บริโภค พูดง่ายๆก็คือเราคือเจ้าของเงินผู้ซื้อผู้จ่าย แต่กำไรไปไหนฮะลองดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตนะฮะพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งแน่นอนครับขายต้องมีกำไร พ่อค้าปลีกก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าส่งก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนหรือโรงงานก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเราจ่ายไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกำไร พ่อค้าปลีกพ่อค้าส่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เม็ดเงินเป็นล้านๆนะครับกำไรหลายแสนล้าน ก็ไปอยู่ในระบบเดิมนะฮะแต่วันนี้ด้วยระบบ เอ็ม แอล เอ็ม หรือระบบเครือข่าย เราตัดพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งออกไปยกเว้นโรงงานหรือผู้ผลิตยังคงมีเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเป็นระบบเครือข่าย นะฮะ จากพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่ง เราเปลี่ยนเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ผู้ซื้อเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจึงใช้ชื่อโครงการซื้อแล้วรวยครับเม็ดเงินเป็นล้านล้านกำไรหลายแสนล้านถ้าเราซื้อในระบบเครือข่าย กำไรก็จะแบ่งไปตามแผนแล้วแต่บริษัทนะฮะ วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ บริษัทแอมซ่านะครับโดยดร.มนัญญาสิทธิสานะครับ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ก็เรียกว่าตั้งใจ อยากให้ผู้ซื้อ มีส่วนกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแผนของเราง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ลองรับชมดูครับ จากปัญหาธุรกิจเครือข่ายที่เราเจอนะฮะส่วนใหญ่ข้อที่หนึ่ง ต้องชวนคนเยอะ แต่สำหรับผมเรื่องชวนคนไม่มีปัญหานะแต่บางคนชวนไม่ได้ก็จะมีปัญหาที่ทำแล้วไม่สำเร็จเพราะว่าต้องชวนคนเยอะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะฮะ ปัญหาข้อที่สองก็คือ ต้องซื้อซ้ำหรือรักษายอด แม้ยังไม่มีรายได้บางคนบอกโอ้โหยังไม่มีรายได้เลยต้องซื้อซ้ำนะ เราก็แก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นชวนคนเยอะ และของเราก็ไม่ต้องรักษายอดนะไม่ต้องซื้อซ้ำ และปัญหาข้อที่สามครับของธุรกิจเครือข่ายก็คือเงื่อนไขเยอะนะฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นแผนไบนารี่นะไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ ไบนารี่ส่วนใหญ่เป็นไงฮะโตข้างเดียวไม่ได้ตังค์นะฮะ หรือถ้าโตสองข้างก็จำกัดรายได้มีเงื่อนไขมากมายนะครับ แต่วันนี้บริษัทแอมซ่าเปลี่ยนใหม่ครับในเมื่อเราตัดพ่อค้าปลีกพ่อค้าส่งออกไปกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอามาแบ่งเป็นแผนการตลาดของแอมซ่านะครับวันนี้ง่ายๆ ซื้อแล้วรวยครับ วันนี้ท่านซื้อสินค้าเพียงสามร้อยห้าสิบ เราแบ่งการตลาดเป็นค่าแนะนำ หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกห้าสิบเป็น multi-level ลึกสิบชั้น แม้เราไม่ได้ชวนใครนะครับเราซื้อสินค้าสามร้อยห้าสิบ เราจะได้ multi-level ทั้งบริษัทนะครับจะมีคนต่อจากซ้ายไปขวาลึกลงมาสิบชั้นนะ ไม่เกิน ห้าสิบบาทอันนี้คือแผนของเรานะส่วนค่าแนะนำอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมแล้วก็คือสองร้อยบาทนะหรือถ้าคิดง่ายๆท่านมีเครื่องคิดเลขลองกดดูนะสามร้อยห้าสิบคูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสองร้อยบาท เราก็เอามาจ่ายเป็น multi-level เป็นท่านที่สมัครมาสามร้อยห้าสิบ ท่านจะได้ multi-level นะสิบชั้นลึกเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะอย่าลืมนะครับ รายได้ก็มาจากค่าการตลาดถ้าระบบเดิมเม็ดเงินเป็นล้านล้านกำไรหลายแสนล้านเขาไม่ได้คืน วันนี้เราซื้อแล้วมีเงินคืนหลายท่านก็อาจจะตกใจมีแบบนี้ด้วยเหรอครับซึ่งบริษัทแอมซ่าได้แก้ไขข้อบกพร่องไปแล้วครับ สำหรับหลายๆท่านบอกถ้าเราซื้อเยอะแล้วครับยกตัวอย่างซื้อหนึ่งรหัสรับรายได้รอบละ หมื่นห้าพัน ซื้อรหัสที่สองก็รับอีก หมื่นห้าพัน ซื้อรหัสที่สามก็รับอีก หมื่นห้าพัน แต่บริษัทบอกถ้าท่านซื้อเองหรือแนะนำสองคนขึ้นไป ท่านจะได้ระบบ auto run ครับไปเกิดในผังใหม่ นะฮะ ซึ่งรหัสที่สี่เนี่ยไม่ต้องใช้เงินนะฮะ ท่าน ทบทวนนะครับท่านสมัครเสร็จแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหรือจะซื้อเองก็ได้จะไปเกิดรหัส auto run ในผังใหม่ และในผังใหม่เนี่ยเมื่อมีคนมาต่อซ้ายขวา ท่านก็จะได้เกิดผังใหม่หรือรอบใหม่ รับรอบละ หมื่นห้าพัน ไปเรื่อยๆแบบไม่มีขีดจำกัด เห็นไหมวันนี้หลายคนบอกซื้อแล้วรวยมีที่นี่ที่เดียว เพราะเอาค่าการตลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาแบ่งให้สมาชิก แม้นท่านไม่ชวนใครเลย แต่ถ้าท่านชวนสองคน ท่านจะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรอบ โดยไม่จำกัดรอบ เพียงแนะนำสองคนขึ้นไปนะฮะ เรามาดูต่ออีกนิดหนึ่งครับ สำหรับคนที่แนะนำนะจำได้ไหมแผนของเราแบ่งเป็น multi level ห้าสิบ บาท แล้วก็ค่าแนะนำหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมแล้ว สองร้อย บาท เพราะฉะนั้น สามร้อยห้าสิบ บาท คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในประมาณ สองร้อย แบ่งเป็น multi level ห้าสิบ บาท แบ่งเป็นค่าแนะนำหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมแล้ว สองร้อย บาท ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนขยันนะครับ ในตำแหน่ง สามร้อยห้าสิบ ท่านแนะนำไม่จำกัดจำนวนนะครับ แนะนำสองคนขึ้นไป รหัสที่สามท่านจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบรหัสก็ หนึ่งพันห้าร้อย รหัส หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ถ้าท่านแนะนำพันรหัสก็แสนห้านะ ไม่จำกัดรอบนะ เพราะว่าทุกครั้งที่สมาชิกไปเกิดใหม่ ท่านก็จะได้ค่าแนะนำไปเรื่อยๆ และถ้าสมาชิกมีคะแนนอัพขึ้นมาเป็น M จากรหัสละหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหกร้อยนะฮะ อย่างที่บอกนะ รหัสละหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบรหัสพันห้าร้อยรหัสก็หมื่นห้า ถ้าพันรหัสก็แสนห้า จากแสนห้าก็จะเป็นหกแสน เป็นล้านสอง เป็นสองล้านสี่ อันนี้ไม่ต้องคิดมากนะ เพราะเม็ดเงินเป็นล้านล้านที่ผมให้ดูในตอนแรก กำไรหลายแสนล้านไม่เคยแบ่งให้เราไม่ว่ากันครับ แต่วันนี้บริษัทแอมซ่าเอามาจัดเป็นแผน เอามาจัดเป็นแผนการตลาด ทบทวนนะครับ วันนี้ท่านซื้อแล้วรวยเป็นยังไงครับ ท่านซื้อสามร้อยห้าสิบ ท่านไม่ได้ชวนใครนะ บริษัทก็เอามาจัดเรียงนะ multi level หนึ่งแตกสองลึกสิบชั้น แม้นท่านไม่ได้ชวนใครสักคนนะ โดยแบ่งเป็นสิบชั้นนะครับ ก็ประมาณห้าสิบบาทนะต่อรหัส หลายท่านอาจ หลายท่านอาจจะสงสัย เราลองมาคิดง่ายๆฮะ รหัสละสามร้อยห้าสิบนะฮะ สิบรหัส สามพัน ร้อยรหัสสามหมื่น พันรหัสสามแสน ในองค์กรนี้ สองพันรหัสหกแสนนะ แต่ท่านอย่าไปคิดมากครับ ท่านลงทุนครั้งเดียวสามร้อยห้าสิบ ท่านสามารถรับ multi level รอบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ สำหรับท่านที่ไม่ชวนใครนะ จะได้หนึ่งรอบ แต่ถ้าท่านซื้อเองนะครับ รหัสที่สอง รหัสที่สาม รหัสที่สองท่านก็ได้อีก หมื่นห้าพัน รหัสที่สามก็ได้หมื่นห้าพัน แต่เงื่อนไขเมื่อท่านมีสองคนซ้ายขวาจะซื้อเองหรือแนะนำท่านจะได้ไปขึ้นผังใหม่ฮะ ซึ่งในผังใหม่เนี่ยมีใครมาต่อท่านก็แล้วแต่ท่านจะได้รอบละ หมื่นห้าพัน และก็จะ auto run ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่มีสองละสองรหัสก็จะเกิด auto run ไปเรื่อยๆ แล้วบางคนบอกถ้าซื้อเพิ่มได้ไหมครับ ยังไม่ชวนใคร ท่านก็ซื้อในรหัสที่สองเป็นผู้แนะนำอีกสองรหัสนะครับ ในรหัสที่สองก็จะไปเกิด auto run นะเหมือนรหัสที่หนึ่งนะครับ เมื่อเกิด auto run เนี่ยใครมาเรียงใต้เราเราก็จะเกิด รหัสไปเรื่อยๆ ต่อหนึ่งรอบรอบละหมื่นห้าแบบ infinity ไม่จำกัดรอบนะครับไปเรื่อยๆ สำหรับบางคนบอกเอซื้อแล้วดี เราก็แนะนำในรหัสที่สามนะ ซื้ออีกสองรหัสนะครับ รหัสที่หนึ่ง auto run ไปแล้วรหัสที่สอง auto run ไปรหัสที่สามก็จะ auto run ไปเรื่อยๆหรืออย่างที่ผมบอกนะวันนี้แม้นท่านไม่ได้ชวนใครเองท่านกินดีใช้ดีท่านซื้อซ้ำนะอย่าลืมนะฮะรหัสละหมื่นห้าสิบรหัสแสนห้ายังไม่รวม auto run ที่ไปเกิดใหม่ท่านจะมีรายได้แบบมหาศาลนะครับอย่าลืมนะครับเม็ดเงินเป็นล้านล้านกำไรหลายแสนล้านซึ่งเราไม่เคยได้วันนี้แอมซ่าเอามาจัดให้ท่านแล้วครับ นะเราก็มีกาแฟ นะฮะกาแฟสมุนไพรแล้วก็สบู่ สบู่ที่ดูแลผิวหน้าไร้สิวฝ้านะคนที่รักสวยรักงามคนที่อยากดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟมาทั้งชีวิตไม่เคยได้เงินก็ดื่ม หันมาดื่มที่นี่ได้รอบละหมื่นห้าแนะนำสองคนเพิ่มขึ้นไปไม่จำกัดรอบแนะนำกี่รหัสก็ได้หรือซื้อเองก็ได้ครับ มาทบทวนนะครับของเรามีไซส์ S ทุกคนต้องเริ่มจากไซส์ S นะครับ เมื่อมีคะแนนท่านจะขยับไปไซส์ M ไซส์ L และ เอ็กซ์ แอล ตามระดับนะฮะผลประโยชน์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทบทวนนะครับแผนของเราก็ง่ายๆ ข้อที่หนึ่งสำหรับคนที่ชอบขายก็มีกำไรขายปลีก สำหรับคนไม่ชอบขายก็จะเป็นค่าแนะนำนะฮะรหัส รหัส S ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกทีนะครับส่วนท่านที่ไม่ชอบแนะนำก็รับ multi level สิบชั้นนะครับก็เรียกว่าบริษัทจ่ายเป็นค่าแนะนำกับ multi level สำหรับคนที่ไม่ชอบชวนคนนะแต่ถ้าคนชอบชวนคนนะครับอย่าลืมนะฮะรหัสละหนึ่งร้อยห้าสิบแนะนำรหัสที่สามเป็นต้นไปท่านได้ได้รหัสละหนึ่งร้อยห้าสิบไม่อั้น เมื่อทีมงานของท่าน up เป็น M ท่านจะได้รหัสหกร้อยไม่อั้นเป็น L หนึ่งพันสองร้อย เป็น เอ็กซ์ แอล สองพันสี่ร้อย ไม่อั้นนะครับ สำหรับในตำแหน่ง S นะครับท่านสมัครท่านมีสิทธิ์รับรอบละ หมื่นห้าพัน แนะนำสองคนขึ้นไปไม่จำกัดรอบ เมื่อท่านขึ้นตำแหน่งเป็น M ท่านจะได้ต่อรอบนะครับรอบละ หกหมื่น นะฮะแนะนำสองคนขึ้นไปไม่จำกัดรอบนะ และเมื่อขึ้นเป็น L ท่านจะได้รอบละ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ แนะนำสองคนขึ้นไปไม่จำกัดรอบ และตำแหน่งสุดท้ายก็คือ เอ็กซ์ แอล ท่านจะได้ต่อรอบ สองแสน สี่หมื่นสองพัน นะไม่จำกัดรอบเพียงแนะนำสองคนขึ้นไปนะ ทั้งหมดนี้ก็คือ สุดยอด แผนแอมซ่า สำหรับท่านที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วท่านที่ใช้สบู่มาทั้งชีวิตไม่เคยได้เงิน เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนสำหรับท่านที่รับชมจบแล้วก็อย่าลืมติดต่อชื่อและเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ